เอวังเมสุตังเอกังสมัยังภคกวาสกเกสุวิหารติกปิราวัตุสมิงมหาวะนีมหาตาภิกขุสังคันสังเคณสัตถิปัจจามติภิกขุสเตหิสัพเพวะอระหันเตหิสหิสัทธะสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตา หนติปักวันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะอาทุอาทะโขจะตุนนางสุธาวาสกายการนังเทวานางเอเตนทะท้าโหสะอายังโขปักวาสกเยสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเนณสัตถีปัญจัตเตหิภิกขุสเตหิสัตเีหิวะ อะระหันติทาัสาหิจะลโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาโนติภักวันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจยยายันูนามายังติเยนะภาคะวตาตนุปะสังกะเมยามะอุปะสังกะมิตะวาภาคะวตโตสันติเกปัจเจยะคาถา,าพาเสยามาติอัตตโคตาว เทวตาสยยถาปินามะภะภะละวาปุภิโสสัมมิสัมมิชิตังวาภาหังสะปะสาเรยยะปะสาริตังวาภาหังสะมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาสีสุเทเวสุอันตะไหิตาภะกะวะโตปุริโตปาตุระหังสุอัทะโคตาเทวตาภะกะวันตังอภิวาเทตวา เอากามันตังอัตถังสุงเอากามันตังทิตาโหเอากาเทวตาภคะวะโตสันติเกอิมังคาถางอาภาสิ มะหาสมาโยปะวะนัสมิเทวกายาสมาคตาอะคะตัมหอีมังธามาสะสัมยังทักิตายวะอัปปาราชิตะสังคันติอัทโคอ,อัปปาราเทวตาภะกวะตัตโตสันติเกอีมังคาถังอภา,าสิตะตะรพิกะโวสัปมาทะหังสูงจิตตังอัตโนุคุอุชุกะ มะกังสุสาระถีวะนตานิคเหีตวาอินทะริยานิรักขันติปันธิตาติอัตโกอป,ปราเทวตาภะคะวตโตสันติเกียบิมังคาถังอาพาสิเชตวเขีรงังเชตวาปะรีคังอินทะขีรังโกหจัจคะมะนีชาเตจรันติ สุทาวิมะลาจักขุมะตาสุทันตาสุาาสูานาคาติอ,อัตโกอปาราเทวตาภะกวัตโตสันติเกอีมังกาทางอาภาสิเยเกจิพุทธังสระนังคาตาสีนะเตคะมิสันติอปายาคูมิปะหายามะานิสังเทหังเทวกายาอปิ ตระริปรสันติติอัฏโคภะคะวาพิกุลอามันติอามัน,นเตสเยโพเยนะพิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปตา,ตา,าติตาหติตถาคตังทัสสานายะ พิคุสังคันจะเยปิเตพิขเวเออเฮสองอาติตะมันทานะอะระหันโตสัมมาสัมพิทธาเตสัมปิภะกวัวตังอตะตตปะระมาเยวะเทวตาสันิปติตาอาเฮสงเซยะทาปิไมฮัง เอตารหิเยปิเตภิกะเวภาวิสันติอาคนาคาตามะทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะกะวันตังเอตตาปะระมาเยวะทิวตาสันิปติตาภะวิสพาวิสันติเสรยถาปิไมหังเอตารหิอาจิกิสามีภิกะเวทิวะกายานังนามานิกิส ตะอิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสาหมิพิกะเวเทวกายานังนามานิตั้งสูตรนาถะสาธุกังมานาสิกโรธะภาภาสิสามิติเอวังพันเตติเคโขเตพิคูพะคะวะโตปัจจโสสุพัคะวะเอตะ ทะโวจะสิโลกะมนุษย์กษามิยะถะภุมมาตะทะัสสิตาเยสิตาคิริพภะรังปะหิตตาสามาทิตาปุทูสีหะวะสัลลีนาโสมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาถาสุทธาวิ ะสัน,นะมะนาวิลาพินโยปัญจะสะเตยะตะวาวะนิกาปิละวัฏเทตะโตอามันติสัทธาสาวะเกศาสเนนระเตเทวะกายะอาภิกันตาเตวิชานาถาพิกะโวเตจะอาตัปปะมะกะรุงสุปะวาพุทธะสาส,าสนางเตสัมปาตุระหุยานาังอะมะอุสาสะนะ ทัศนังอัตติอัตติเกสะตตมัททคุงสัตสะหัสสังอัฏฐสตต์ริงสะตังเอเกสะหัสสานังอัมนุสามณนุมัทสุงอตติเกนันตมัททคุงทิสาสัพพะปุตตาอหุมตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตตวานะจักขุมาตะโตอะมัน ตัฏฐาสาวะเกสาเสนระเตีเทวกายาอภิกันตติวิชานาถภาิกขโอเยโูหังกิตตวิสามิกิราหิอนุปภพสโสสัตสะหัสสาวะยักขาภุมมากะปิราวัฏวาอิทิมันโตสุติมันโตวันตุวนันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกุนังสัมมิติมานัง ชาสหสาหีมะวตายาขานานตะวนิโนอิทิมันตุชุติมันตุวนาวันตุยาสสิโนมูทะมาณาอภิกามูภิกุนางสาอิติงวะนางสาตาขวราติสาหสายาขานานตะวนิโนอิทิมันตุชุติมันตุวนาวันตุยาสสิโนมรทะมาณาอภิกามุภิกุนางสาอิติวะนาง อิเจเตโสราสะสหัสสายคานานัตตะวันิโนอิธิมันตูชุติมตูวนาวณตุยาสสิโนมทหสมานาอภิกรรมุภิคุณังสามิติวานังเวสานิตาปัญจสตายาคานานัตตะวันิโนอิธิมันตูชุติมตูวนาวณตุยาสสิโนมทหสมานาอภิกรรมุภิคุณังสามิติมานังกุมเพืโรราชาคาหิโก เวปุลัสะนิเวสะนางพิงโยนางสะตาสหัสสังยักขานางปุปะยิรุปาสติคุมพรโราชาคะอิโกโศปาาสะสามิติวะนางปุริมันจะทิสังราชาทาตารโธป,ปพาสติคันทัพ,พานางอธิปติมหาราชายะสะสิโสปุตตาปิตัสสะพหาหโวอินทะมานะามหภาลา อิทิมัตสุติมัตว,วนันาะมัตยาสสิโนโมทะมานาอภิกรรมพภีกุนังสะมิติมวนันังทักขีนันจะทิสังราชาวิโรโหตปะสาสติกุมพันทานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหะโวอินหามาอามหาพราอิทิมัตสุติมัตวันาะมัตยาสสิโนโมทะมานาอภิกรรมุภีกุนังสะมิติงวันัง ิมันจะทิสังราชาวิรุปปะโคปัสาสตินาคานาอธิปฏิมหาราชายสาสิโสภุตาปิตัสภาโวอินหานามาม,มหภาภะายที่มัตุชุติมตุวนาวันโตยาสสิโนมโมธามานาอภิการม,มูภิคกุณังสมินินัน ุริมาทิสังทะรัตทักขิเนวิรุหโกปัฉิเมนะวิรุปคโคกุเวโรอุตรังลิสังจัตตาโรเตมหาราชาสัมมันตาจัตโ,โรทูทิสาทัสทันสัมมาอัตทังสุงวะนีกะปิลาวัตุสมิงธาเตสังมายาววิโนทาสาวิคูอาวันจะนิกาสะโทมะ เตนทูเวเตนทุวิตุจะวิตุโตสหจันทโนกามะเศโทจะก,กินโนคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวะสูตโตจะมาตะิจิตตเสโนจากคันทัพโภพณโลรชาชาโนสภูาอาคูปันจากี สิโคเจวติมภูริยจันชะจันชะสาเอเติจันเตนะราโชคันทัพภาสะหะราชุภิโมทะมานาภิคุนาภิกาภิกาภิกุงาภิกุนงสามิติวะนางอาทาคูนภาศินาคาวสาราสหตับพระราอาทาคู เบสะลาสะาตัจกากรรมภระสะส,ะสะตาอาคูปยาสัทธายาติพิยามมนะยามุนาตถารัตถาจาอาคูนาคายาส,สิโุเอวันโนมหาราโชโอ ปาโสภาคาสเวติมะนังออเอเยนาคาราเชาสาหาสาหารันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธาจักคุยหายะสาเตวะนาชาปตาจิตตะราสุปันาอิติเตสนามังอภยันตะนา นาคราชาณมาสิสุปันนะโตเคมะมากาสิพุทโสัรหาหิวะหิอุปัฏาโยอาโคสุปันนาสาระณมะทางสูงชิตาวิชิระทักเทนะสะมุทิทังอสุราสิตาพาตโร วาสะวาเสติอิทิมนตยาสสิโนกาละกันชามาอาปิสมาอาสุราทานาเวคษา,าเวปจิตติสุจิตติจักปะพาราโทนะอูจีสหสตัตนจักภะยิปตตานังราหูพัะมุปาคะอุสะมะสะัมะโยธานิพัน พัฒนเตพิกุนางสามิติงวะนางอาโปจะเทวาปะทะวีจะตีโชวาโยตะฐาขะมุงวะรุนาวะรุนาเทวาสโูโมโจายาสยาสะสสาหะเมตตากรุณาไกกาอากูเทวายะสสิโม,โม ทัศีเตทัสาทากายาสัพพีนานัตตะวณิโนอิทิมตุสิฏตัวหนับตัวยศจิโนมุทมานาติกรรมภิกขุนางสาวเทวนาเวเณฑูจะเทวาสาหดีจะอะสะมาวะทุเวยามะจันทสุปะนิสาเทวาจันทะมาคูปุรคิตาสุยัสสุปเทวา สุริยาจะมาคูปุรัสิตานักขัดตานิปุรักิตะวาอาคูมตาตภะราหะากาวะาสูนังสะวาสะโศเศธโวส,สะโกปาคาุรินตะโทเตสิทสิเตระาสาธากายาสตรีนา,นาตตะวานิโนอิทิมตุชุติมตุนาตมตุยะสสิโน โมธมานาอาภิกรรมุภิคุณังสักวิติวนังอาทาคูสาหาคูเทวาระชะลามขิสาคาริวะอริทักาจะโรชาจะอุมามปุพานิภาสินุนนวะรุณาสาหะธรรมาจาจุตะจะอันิชากาสูเลยะรุจิราอาคูอาคูวะสะวะอิส,อสิโมทัศเตตัาสสา,ากายาสเพนานัตตะวัน,นิโรอทิทิมตุจุติมตุวันตะวันตู ยาสสิโนโมธามนาอภิกรรมภิคุุนังสามิตริวานังสุกกากะรุมหาอุณาอาคูเวทะนาสสะหะโกทะตะคายปาโมคะอาคูเีวาจักขะชาสะทธรรมตาหะระคะชาวิสกกจะยาสสิโนทะนัยังอาคับะ ปะสโนโยทิสาอภาิวาัสาติทาสเิเติตาสาธากายาสาพินานาตะวนิโนติมันตูชุติมันตูนาวนตวูยัส,สินโมนมุธามานาอภิกามุปิกุณังสาวิติมานังเขมิยาตุสิตายามากัฏกายัสัตสีโสลังพิตาเพลังพิตากาลามาเซถาโชตินามาจา,า,า่า อิมานารติโนอาคูอาทาคูปะระเอมิตาทศเตทะสาธกายาสเพนานัตะวันโนติทมันตุชุติมันตวนาวันตยาสสิโนมูธานามาอภิกรรมภีคุณังสามิตังติงวะนางสัทิเตวเทวนิกายาสเพนานัตะวันิโนนามันนะวะวะเยนะอาคันชุงเยจันเย สาสาหาปวุฒสปวุฒิธาชาติมาคีรังโอขาอินนะมนาสะวังทักขีทักขีงมาตะรังนาคังจันทวังอาศิตาติตังสุภะระหามาปะระมัตโตจาพุปตาอิทธิมันโตสาหาัสะนังกุมาโรติโสจากโสปาคาสมาติติงวะนางังสาัสสภะ ปะปันโนชุติมันโตพิสสะมากายูยะสัสสิโสทเสติทถเสตถัสะระอาคูปะจตเจก ภิปิกะกันตาสินเทเทเวสัพพระรัตมะเกมาราเซนาธิกานิปะสัปะสะกันหสสะมันทิยังเอถะคันทะคันหะทะพันถะทะราเคนะพันถะบัตถุโวสัมันตาประริวาเทเรทะโมโวโมจิตะโกจิตังกิติตัตถะมะ หาสีโนกันหะสะเจนะอะเอสะอิปานินาตะระมาหาจะสะรังกะตะวานะกะตะกตะวานะเพระวังยะถาปาวุสะโกเมโคทะนยันโตสะวิชุโกตทาโุปจุทาวติสังพุโทโธ อาสัาย,ยวเตตันจะสัพังอาพินญายะวะวากิตตวจักขุมาอัตตะตัวอามันตะีสัทธาสาวัเกสสนเนรตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชาณถาวาิาอุเตจะอาตปามะกะรงสุตตวสุทะสังสาสา โลมันติอินชายุงสัพเพวิชิตะมังคตาภายาติตายะส,สสีโยสยะสสิโนโมทันติสัพหะภูติยิสาวะคาเตชะตีสุตาติ